หรือว่าหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชพัฒนากร
สาธุสาธุ
ที่บรรดาทรัพย์
ขอพร เผื่อจะเจอเนื้อคู่ <laughs> ขอพรพญานาคเกี้ยว นี่ ขอพร สวัสดีค่ะพี่พี่เอฟ
สุโขทัย อายุกว่าเจ็ดร้อยปีในอุโบสถ
ซีทั้งไทยและลาวนะคะและต่างประเทศ ตอนนี้น้องขวัญก็อยู่
หน้าอุโบสถจะมีดอกไม้เอาไว้ให้ท่านแล้วแล้วก็ไม่ได้ตั้งราคาไว้นะ
ที่วัดปริวาสนะคะ น้องขวัญจะเดินเข้าไปใน
ตามจิตประสงค์ของท่านว่าจะเอ่อทำบุญแค่ไหนเท่าไหร่ก็ตามแต่อัธยาศัยค่ะ
ในโบสถ์นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างหลัง ตรงนี้ โอ
ก็ขอขอบคุณท่าน
้คนเยอะมาก ทำบุญ
อะไรอะไรหรอ
วัด
ฮะ
ปริวาส นี่
เขียนว่า
สวย
ค่ะ
สวยมาก
ขอขอบคุณชมรมผู้สูงอายุเขตยานาวาและโรงเรียนผู้สูงอายุเขตยานาวานะคะที่มาช่วยกันในทุกๆปีแล้วก็ทำให้
เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ ไม่มีขยะเลยค่ะทุกคน
สร้างสีสันนะการร่วมบุญร่วมใจเนี่ยทีละเล็กทีละน้อยทีละคนสองคนปรับเปลี่ยนกันมาเนี่ยมันก็ได้บรรยากาศไงนะเขาบอกว่าการทำบุญเนี่ยถ้าทำบุญคนเดียว
ไม่มีขยะ คนกำลังเดินเข้ามา
พระหลวงวิหารของวัดปริวาส
เนี่ยมันก็จะไม่มีบริวารนะแต่ที่เรามาเดินมาตั้งไปด้วยผู้คนนี้นะคะก็ถือว่า
สำหรับเหรียญแดงนะครับหลวงพ่อท่านคุณสมชายนะ อีกด้านหนึ่งเป็น เป็นรูปของหลวงปู่วงวัง
เราได้
ว้าว
สปาโรวัดที่สองเก้า
เหลือ
ทุกคน
พยัคฆราช
ระหว่างลูกศิษย์กับพระอาจารย์นะครับฉะนั้นมาแล้วไม่ต้องลังเลใจครับท่านที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นการบูชาดอกไม้ธูปเทียน
ว้าว
หรือว่าอธิษฐานจิตทำบุญได้ทุกคนครับนะครับให้ท่านใดไม่เข้ามาไม่ได้นะครับเหรียญเม็ดแดงต่อไปจะหายาก
จัดมาแบบสวยงามมากทุกคน
นะท่านที่เป็นเซียนพระหรือ
นี่
ยุ่งเกี่ยวอยู่กับวงการเซียนพระเครื่องนี้ก็จะรู้กันดีครับว่าเหรียญเม็ดแดงนั้นนะครับนะ
นี่ทุกคน
โดยเฉพาะของหลวงปู่ทิมนะหลวงปู่ทวดนะ
สวยมาก
ดังโด่งดังลือเรื่องกระเดื่องนามของวัดปฏิวาสราชสงครามนั้นก็ไม่ยิ่งหย่อนเพราะว่าพระคาถาสาย วัดมงคลโกธาวาส
สวยมากทุกคนดู
สืบทอดมาโดยหลวงปู่วงวังสปาโร แล้วก็สืบทอดต่อโดยท่านเจ้าคุณสมชายหรือว่าหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชพัฒนากร
สาธุสาธุ
ที่บรรดาศิษยานุศิษย์ทั่วแผ่นดินสยามแม้แต่ชาวต่างชาติก็เลื่อมใส นะในความเมตตาของหลวงพ่อฉะนั้นเราอย่ามัวลังเลใจครับนะ
รวมทั้ง
แลกได้ครับแลกเบี้ยแลกแบงค์แลกได้เลยครับ
เข้าไปข้างในก็ได้แต่ว่าน้องขวัญจะไม่เข้า
เอาเป็นผ้าผ้าจีวรหลวงพ่อนะ ท่านสละเมื่อกลางวันนี้เองส่งน้ำหลวงพ่อแล้ว
สีมงคลที่เราจะได้
นะ ถือว่าเป็นผู้โชคดี
มาพบกันในวัน
เชิญนะครับทำบุญเท่าไหร่ก็ได้หนึ่งร้อยรับได้เลยนะ
เดี๋ยวน้องขวัญจะทำบุญ
อันนั้นไหลเข้ามานะชาลีติโอมให้รวยลอยล้านโดยบารมีหลวงพ่อพุทธสุโขทัยครับนะ เชิญนะขอให้รวยขอให้รวยครับ
ขอพร เผื่อจะเจอเนื้อคู่ ขอพรพญานาคเกี้ยว
อาเชิญหลานสาวนางฟ้าใจบุญมาแล้วรับเหรียญเม็ดแตงกันด้วยเนาะนะคนละเหรียญคนละเหรียญเอาไปเลี่ยมสายสร้อยห้อยคอรับดอกไม้ธูปเทียนรับเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อท่านคุณสมชายมาแล้วได้ทุกคนนะลูกนะ ถ้าไม่เข้ามาไม่ได้นะเหรียญเม็ดแตงต่อไปจะหายากนะ ได้แล้วเนาะ ยังมีอีกหลายอย่างให้เลือกถ้าทำบุญหนึ่งร้อยนะ ยี่สิบบาทได้เลยครับ วันนี้ยี่สิบบาทวันข้างหน้าจะไปหาไปขอแบ่งเพื่อนไม่ได้เขาไม่ให้นะเอออาจจะบอกให้นะ เหรียญเม็ดแดงนะครับหลวงพ่อท่านคุณสมชายทำบุญยี่สิบบาทรับไปเลยครับหนึ่งเหรียญนะด้านหนึ่งเป็นหลวงปู่วงวังสปาโรครับนะด้านหนึ่งเป็นศิษย์ก็คือหลวงพ่อท่านคุณสมชายครับนะ
ขอเรียบร้อย มี ขอพร
ใส่กระเป๋าสะพายนะลูกนะอย่าใส่กระเป๋ากางเกงเด็ดขาดนะกระเป๋าเสื้อได้
ไป ต่อไป
ดูกันที่เราจะอะไร นะที่เป็นมิ่งขวัญของพวกเราทุกคนที่คนดอกหลวงปู่บัว
อาเชิญครับท่านเรียนกันเข้ามานะของคณะกรรมการเห็นแวบๆ
จะไปทางนี้ก็คือออกไปเลย
คณะกรรมการนะครับผมดูภาพโอ้นั่งขยันขันแข็งชื่นใจ
ถ้ามาทางนี้ก็คือยัง มาทำบุญ
นะ อาเชิญนะครับพ่อเศรษฐีแม่เศรษฐีเราไม่แน่นอน มาใส่ได้เลยครับเอารับหนึ่งเหรียญขอให้รวยยี่สิบล้าน
นี่ก็คือจะเป็นทางออกนะคะทุกคน
ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะคะเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดหมดนะคะ
เพิ่น สร้าง สร้างแล้วแล้ว นี่คือเพิ่นก็สร้างแล้วแหละทุกคนแต่กี้น้องขวัญมาหันยังบ่แล้ว
เพื่อสักการะพระ กับวัดนะคะ
นี่เพิ่นมาก็แล้วแหละ นี่ทุกคนรถจอดข้างในวัดมาได้นี่ รถจอดข้างในวัดได้
สาธุค่ะ สาธุนะคะ
เอา
รับบัตรจอดรถแจ้งเลขทะเบียนรถด้วยนะคะ ระวังรถด้วยนะคะระวังรถด้วย
สวยงามมาก
จอดรถแล้วมารับบัตรด้วยนะคะจอดรถแล้วมารับบัตรด้วย
น้องขวัญทำบุญเสร็จแล้ว
แจ้งเลขทะเบียนรถรับบัตรด้วยนะคะแจ้งเลขทะเบียนรถรับบัตรด้วย แจ้งเลขทะเบียนรถรับบัตรด้วยนะคะจอดรถแล้วมารับบัตรด้วยนะคะจอดรถแล้วมารับบัตรด้วย ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะคะเงินทุกบาททุกสตางค์จะเข้าวัดหมดนะคะ จอดรถแล้วมารับบัตรด้วยนะคะจอดรถแล้วมารับบัตรด้วย
โอ้ ฝนจะมาแล้วทุกคน ฝนจะมาแล้วฝนจะมาแล้ว โอ้ ฝนจะมาแล้ว ฝนจะมาแล้ว ตอนนี้น้องขวัญก็ออกมาแล้วนะคะ ฝนจะตกแล้ว ฝนจะตก โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวน้องขวัญขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ